สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับเดินทางมาทำกุญแจรีโมทนะครับ Mini Cooper R50 นะครับของเดิมลูกค้านะครับ กดได้แค่ล็อกอย่างเดียวครับกดเปิดไม่ได้นะครับส่วนกุญแจดอกใหม่นะครับจะอยู่ทางซ้ายมือผมนะครับยังกดใช้งานไม่ได้นะครับยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่แล้วก็ลงทะเบียนรีโมทนะครับ
โรงเรียนสภาบุตรี
ครับ Mini R50 นะครับรุ่นนี้เป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับผมได้ทำการถอดตัวกล่อง EWS นะครับออกมาลงทะเบียนระบบ Immo เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้เป็นตัว เม็ดชิปนะครับเม็ดนี้นะครับไปฝังในดอกกุญแจทำให้รถสตาร์ทติดนะครับ ครับทดสอบกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับหลังจากลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับทดสอบนะครับ ล็อก เปิดนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับระบบ immo ก็ทำเรียบร้อยนะครับทดสอบครับเสียบกุญแจ บิด on นะปัดสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดใช้รถ Mini Cooper นะครับมีปัญหารีโมทเสียรีโมทกดไม่ได้กุญแจรถหายทำรีโมทเพิ่มนะครับมีบริการทำถึงที่นะครับ 082 616 6655 ครับ